สวัสดีครับ Bearzeed cooking กับจานเดียวจานเด็ดวันนี้มากับเมนูกะเพราหมูสับสูตรคั่วแซ่บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูตรนี้ทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเราก็ทำการโขลกกระเทียมนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ใส่ไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ ความเผ็ดนี่จะเริ่มต้นด้วยที่ 6 เม็ดนะครับเพื่อนๆ หรือว่าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้นะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะตั้งกระทะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดไข่ดาวก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะกินเป็นไข่ดาวลาวานะครับ ใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็ตอกไข่ไก่เนี่ยใส่ลงไปนะครับ ใครนะครับที่ชอบกินไข่ดาวแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงนะครับ อย่างผมเนี่ยชอบกินเป็นไข่ดาวลาวานะครับ ที่เป็นไข่แดงไหลเยิ้มๆนะ เพราะว่ามันอร่อยดีนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็ชอบกินไข่แดงแบบสุกๆนะครับ ใครชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงนะ ตอนนี้ไข่ของผมก็ใกล้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไข่ดาวลาวากรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวเราจะตักไข่พักไว้ก่อนนะครับ เราจะมาทำการผัดกระเพรากัน เราก็ใช้น้ำมันคลุกคลิกนะครับ ใส่พริกกระเทียมตำลงไป เดี๋ยวในส่วนอัตราส่วนแต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าน้ำมันพริกกระเทียมนะครับ จากนั้นใส่หมูบดลวกลงไปนะครับ อันนี้เป็นหมูบดลวกปรุงรสที่หมีซีดลวกไว้แล้วนะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ เป็นพริกไทยป่น ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายครับ ซอสหอยนางรมครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ และซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคั่วไปกับกระทะแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะ แต่ว่าก็ระวังไหม้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ไหม้ก็คือต้องผัดคั่วไปกับกระทะแบบไม่ต้องหยุดเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่ใบกระเพราลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะครับ นี่โห สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ ข้าวสวยร้อนๆพร้อมเสิร์ฟ ตักราดบนข้าวสวยร้อนๆกับจานสวยๆเนี่ย อร่อยเด็ด กลิ่นหอมมากๆเลย เสิร์ฟพร้อมคู่กับไข่ดาวลาวาแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูกะเพราหมูสับสูตรคั่วแซ่บนะครับ นี่ที่หมีซีดมานำเสนอในวันนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้ถูกใจสูตรนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินก่อนแล้ว สวัสดีครับ